จ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจนเทน Channel จ้า มื้อนี้เจนสิพาไปเฮ็ดเมนูพิเศษนะคะ ไปดูแม่ครัวหัวป่าว่าจะทำอะไรให้เรากินบ้าง วันนี้เดี๋ยวเจอกันจ้า หน้าตาของต้มแซ่บ หน้าตาของต้มแซ่บกันจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เราจะไปดูวิธีทำกันนะจ๊ะ มาเจอแล้วค่ะแม่ครัวแม่ครัวคนสวยนะจ๊ะมื้อนี้เห็นยังนะจ๊ะ
อันต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
กระดูกหมูนะคะ
อุ้ยกระดูกหมูกระดูกอ่อนทุกอย่างสดสุดใหม่ๆโอเคเราสิไปเบิ่งเครื่องปรุงมีอย่างแน่นอน
จ้า สดสดใหม่ๆค่ะ ค่ะเครื่องปรุงบ่คะ
เอามาเบิ่งนะเครื่องปรุง
อืมอันนี้พริกพริกสดนะคะ
พริกสดทุบเปะ
ค่ะค่ะทุกเป๊ะค่ะ คนอต้มยำค่ะ
โอ้ให้เครดิตข้างนอกแน่เนาะ
ค่ะเกลือค่ะ
เกลือ
แล้วก็ผงชูรสนะคะ
ผงปรุงรส
อันนี้เป็นหอมค่ะ หอมชี
นี่อะไรเนี่ย ใส่กะเพราน้ำเด้อ
ใบ กะเพรากะเพรานิดหน่อยนะคะ
เอออันอันนี้
ค่ะอันนี้น้ำมะนาวค่ะครบสูตรค่ะ
น้ำมะนาวโอ้นี่บอกค่ะสูตรครบสูตรเอาตอนนี้นะคะเราจะไปปรุงด้วยเอาไหนก่อนค่ะไหนก่อนเอาอย่างไปก่อน
เอ่อเอาคนอเนาะคนอก่อนละกันค่ะ
โอเค ให้เครดิตข้างนอกเพื่อนแน่เพื่อความแซ่บ
ลงเลยค่ะ
บุ้มลงรถบ่
ค่ะปุ้มเลยค่ะ
บึ้ม ลงเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะมาเลยค่ะ
เกลือผงชูรสค่ะ ค่ะเกลือนะคะใส่พอประมาณก่อนเนาะใส่พอประมาณ ค่ะ
ใส่อีก เออ
โอเคแค่นี้ค่ะ
โอ้ยบีบใส่รถเนาะโอ้ยสบายอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อเฮาสุดยอด
ค่ะ ห้อยจวดจวดรสค่ะ
จวด พริกพริกพริก ไก่แน่จักหน่อยอ่ะพริก
พริกสดค่ะอันนี้พริกสดนะคะทุบเปะลงเลยค่ะค่ะ
พริกสดทุบเปะเพื่อที่สิให้น้ำมันมันออกเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เอาน้ำนวลลงก่อนเด้อ
โอ้สุดยอด
ค่ะ
นี่
อันนี้น้ำมะนาวนะคะ
จ้าน้ำบักนาวน้ำบักนาวอุ้ย
ค่ะหวดลงไป
หวดลงไป
วันนี้แป้งนัวค่ะขาดบ่ได้ค่ะ
<laughs>
แป้งนัวเฮ้าฟังเล่าเอิญว่าแป้งนัวกับรสดีนิดหน่อยค่ะ
เอออันใดแซ่บสั่งลงไป
ค่ะ
มุมเลยป่ะนี่
อ่า
ตามด้วยตามด้วย โอเค
เมนูสุดท้ายค่ะ
นี่ ขั้นตอนสุดท้าย
โรยด้วยผักมีกะเพรานิดหน่อยมีชีค่ะ ชีลาวชีไทยค่ะ อ่าครบสูตรแล้วค่ะ
ครบสูตรซีมเบิง
อยากภาคคณะคือแบบนี้นะ
โอ้
อื
เออเฮ
ม้
ยสุดยอด
แซ่บ
สุดยอดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจนเจน Channel นำในเด้อจ้า